ให้ ห้า เอ็กซ์ ยี่สิบ เป็นลำดับเลขคณิตที่มีผลบวกของ สิบสอง พจน์แรกเป็น a และ ห้า วาย ยี่สิบ เป็นลำดับเรขาคณิตที่มีพจน์ที่ หก เป็น b โดยที่ y น้อยกว่า ศูนย์ แล้ว a บวก b มีค่าเท่าใด ข้อนี้เราจะใช้ความรู้ในเรื่องลำดับอนุกรมมาทำโจทย์ข้อนี้นะครับ ก่อนอื่นมาหาค่า a กันก่อน a เนี่ยคือผลบวกของ สิบสอง พจน์แรก เราจะใช้สูตรอนุกรมคือ s สิบสอง เท่ากับ n ส่วนสองคูณกับ สอง a หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d เราแทน n ด้วย สิบสอง a หนึ่ง ในโจทย์เนี่ยก็คือ ห้า ส่วน d เนี่ยเราหาได้จาก สอง d เท่ากับ ยี่สิบ ส่วนสอง เพราะฉะนั้น d ก็จะเท่ากับ เจ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้น s สิบสอง เนี่ยก็จะเท่ากับ หก คูณกับ สอง คูณ ห้า บวกกับ สิบเอ็ด คูณ เจ็ดจุดห้า ได้ผลลัพธ์เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อไปหา b b คือพจน์ที่ หก ของลำดับเรขาคณิต ซึ่งสูตรลำดับเรขาคณิตมีสูตรอยู่ว่า an เท่ากับ a หนึ่ง คูณกับ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง หา a หก ดังนั้น n ก็จะเท่ากับ n ลบหนึ่ง เท่ากับ ห้า a หนึ่ง เท่ากับ ห้า เช่นกัน ส่วน r เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับบวกลบสอง แต่โจทย์ให้มาว่า y เนี่ยต้องน้อยกว่าศูนย์ ดังนั้น r ที่เราจะใช้ก็คือค่า r เท่ากับลบสอง เราแทนค่า a หนึ่ง ด้วย ห้า แทนค่า r ด้วยลบสอง เราจะได้ว่า a หก เนี่ยเท่ากับลบหนึ่งร้อยหกสิบ ตอนนี้เราได้ค่า a และ b เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรานำมาบวกกัน ผลบวกเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบห้า เพราะฉะนั้น a บวก b มีค่าเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบห้า